ตอนนี้เลาะมานะ มาก็ได้ก็ได้ตัวนึง ก็ได้น้อยทุกคน น่าจะเป็นลูกมันนะแม้มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวจะได้ จะเป็นกินแรงจะจะเป็นกินกันได้อีก แต่ว่าได้ควัดอยู่สองโตนะ ฮะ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  กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีอีกท่านที่ตามนะครับส้มวันนี้ก็ยามเช้าๆทุกคน วันนี้ก็มาหายมาหน้าคือเก้าวันนี้นะ วันนี้ว่าสีออกไปหาเลาะก็ทุกคนเลย พามาไปหาเลาะเบิ่งแต่ลื่นแล่นแถวดงนี้แหละ วันนี้มามานำห้าโตนะมากะ พาแล่นไป หาไลเลยทุกคน อ๋อตัวมันแค่กุกนี่ลายขนาดเลย กูมังเงี้ยวนี่ จุ๊บ น้องมากะ ลายเลยมานำมันนี้ได้ ไป จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาเดี๋ยวเข้าป่าละมากันเลย พามาหาโลหาเล่นทุกคน มาก็ไม่เคยไล่เล่นจะเคยได้เดี๋ยวมื้อนี้พาไปลงเบิง ไปตามแคมไม้แคมหน้านี่แหละ เดี๋ยวจักวันยังเอามาขึ้นป่าทุกคนเลย ไปหาเลาะเบิงเล่นแถวป่านะบางทีอาจจะไล่ เลาะมันนี่มาเห่าเลยทุกคนเลยมาไล่เลย ปุ๊ไล่ลูกเตอร์พุ่นละ เชงเห่าเป็นสายไปเลย จุ๊บ คน อ๋อ มาครบเลย กันนั่ง ตาโต ไว มาไล่มาทันเลยทุกคน นี่ ได้กันได้ตัวหนึง เพิ่นเฮาโกรธนี่บบอีท่านนะตามเบิ่ง เดี๋ยวสิได้เลาะไปต่ออีกทุกคนเลย จัดไปแล้วก็ได้นี่ โอ้ผมครบใจโปรดเลย ตอนนี้ก็เอาก็ได้ใจโทรไปที่ร้อยทุกคน เดี๋ยวจะได้เลาะไปต่อได้ เลาะไปหาไลท์แถวดงไปเลยนี่แหละทุกคนเลย เอ้ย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  จะไปเอ้ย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  ไปแล้ว จึ๊บ จะไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย จึ๊บ จึ๊บไป ไอ้ จึ๊บไอ้ไอ้ไอ้โอ้นำขึ้นไปแล้วทุกคนเลย โอ้ ลูกมันก็เล่นหลังเลย จึ๊บ มันจะเป็นเล่นจักทุกคนนะ จึ๊บ จึ๊บ เดี๋ยวถ้าพังไปแล้ว มาหลายตัวนั่นจะได้กระทั่น นี่ก็เอามาเข้าตรงละ เลาะไปทางดงเลยทุกคน มากันน้ำขึ้นนี่ละ แต่จะเป็นกินแรงจะจะเป็นกินกันได้อีก แต่ว่าได้ตัวนึงนะ มาครบอ่ะ หาเลาะตามเล่าตามเพลินนี่แหละ โอ้น้องมาพาไปเลยเชื่อเลย จุ๊บ มีเห็นมาดำนะคน มาดำมันน่าจะไล่เลย จุ๊บไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย น้องมาก็พาไปเลนโซหาเลย น้ำขึ้น อันนี้เดี๋ยวเราไป ทางดง ใหญ่มาใหญ่เพื่อทุกคนเลย บางทีจะพอเล่นนะ เพราะว่าหมามันพ่อหมู่แล้วน่าจะไล่อยู่เล่นกะ หมาเข้าเลยทุกคน ไปที่หน้าไปเปิดก็ได้ เห่าแล้วเลย จุ๊บเอ้ยเอ้ย จ่องูก็ไม่จักเนาะ จุ๊บ ฮะ เสียปะเลยหรือเอา เอาขอนไม้เลยนี่แหละ จุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย จุ๊บ นำกึ่นกึ่นเฮเลย จึ๊บ นี่เฮากดไม้นี่พี่น้องเอ้ย กดให้เปิดดิ เฮาหู้ น่าจะเฮาหู้นะ ปัดค่อยดีนะมาเลยนะ เดี๋ยวจะได้เอาไปทางนั้นทุกคนคุณทุก จึ๊บ เสียมก็ไม่ได้ถือมาเดี๋ยวจะได้เอาไม้คุดนะ นะมามาฮะ จะไปโตพระทุกคนเลย งานเดียวควัด นะมานะ นะมามา ห่านผมพาดคือของโตนี่ นี่กับลงป้าได้ทุกคนเลย เพราะว่ามันห้องหูบักเลิกนึง กับไม่ได้ถือเสมมา ว่ามันไกลเขตเนี่ย เดี๋ยวได้เลาะไปหาคนใหม่นะ จุ๊บจุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ย มาแล้วมาแล้วทุกคน จุ๊บ ไปแล้ว จะกระแตจะเล่นแล้ว จุ๊บ โอ้ ไปแล้ว จุ๊บไปจุ๊บเอ้ยเอ้ย จึ๊บ เอ้า จึ๊บ เจอทอดได้ทุกคน จึ๊บ จึ๊บไปเอ้ยเอ้ย จึ๊บ มาไล่มอดนี่ละคน น่าจะอยู่แถวเตอร์ของแถวเลยนี่แหละ จึ๊บ เฮาอยู่ไหนนี่ โอ้ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ มาตีมาไล่เนื้อนะจักไล่อยู่เลยทุกคนเลย เสียกระทึกอย่างดอนกงไม้ใหญ่นี่นะน่าจะเป็นแล่นจัก เดี๋ยวใช้หาโลกบุก่อนหรือเบื้องปลายมันนะ บางทียันเล่น ตอนนี้จะได้โลกตามโด่งนี่เลย ผ้าโด่งนี่ทุกคน มาดับนะเจ็ดขนาดเลย อันนี้ ส่วนเป็นต้นของเจ้านะ จุ๊บ สิโลไปตามแคมห้วยแคมห้องอะไรทุกคนนะ บางทีพอกระแตพอกระไนนะ ไก่ป้ามีเย็นบอมซะเลยไก่ป้า ตอนนี้ออกมา หอดสูงป่าไม้สะกด เดี๋ยวได้โละไปตามสูงนี่จะได้เอาดงมัน สูงไปเปิดใหญ่นะ โละไปตนานี่นะ ตอนนี้โละมาหอดสูงป่าเปิดเลยทุกคน ดงป่าไม่ง่ายเลยแถวนี้นะ เดี๋ยวจะได้โละหาเบื้องเล่นแถวนี้นะ จึ๊บ อันนี้โละไปตามสูงนี่ ว่าสูงนี่เป็ดคักเลยนะ โอ้ว่าชิมิเล่หรือว่าคน ตอนนี้ก็เอามาทางเลย ไปหาเลาะบีพอเลยทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้ความลัดไปเชื่อไห้นี่ ให้ชมต้นนี่ ไก่ป้า มากับเมยเลย เดี๋ยวใช้โลออกก่อนทุกคนเลย ตอนนี้ก็ว่ามาฮอตเทงเลยทุกคน โอ้โหไปเรื่องผู้มั่นบ่ เจ้าเพื่อขี้ขานก็เรา ตอนนี้ก็มาฮอตเทงกันได้ทุกคนเลย มาฮอตแล้วก็ จะได้จี้กันได้ ปิ้งกินกับตำมะฮุ่งนะ วันนี้มาหลายคนได้มันนี้ มากินข้าวอยู่หน้าทุกคนเลย วันนี้แกงแล่นเชอร์มาโบบบ่
แกงแล้วจะโบกแน่
แล้วก็มีตำมะฮุ่ง ว่าจะปิ้งกัน
หามาล้าง
ปิ้งกันในแน่มันนี้นะ
นี่
วันนี้จะได้มาจ้ากันในแล้วก็จะได้พัก แต่ก็ว่าจะปิ้งเอาผัด
แกงเฮาเดียวกับเลดนี่ล่ะ
ฮะ มันน้อย
ต้องเอาขี้มันออกเนาะแมงโนน
มือพักกับพักเองนะ
พักเฮาเดียวเลย
เขาสอนเพิ่นอัน มาพักกันในตื้มทุกคนเลยเพราะว่าแล่นได้น้อยเดียวนะ
จักน้อยจักหลายยุบหนึ่งพอดีพักเละ อืมได้หลายเติบเลยเด้ทั้งกระไนทั้งแล่น แกงเฮากันกับมักบวบ ชัดแกกัน
เอาน้องไปนั่งไป
ล้างรอบสองก่อน
มิวจักยังที่ยิ้มอยู่ อืม ไปเด้อ
ผ้านะ ผ้าก็ซื้อซื้อซื้อมอง
ครับ เจอเมื่อกี้เจอพี่โน่เจอแล้วปะ
เสร็จแล้วแต่ไปโน่ยังไม่เชื่อเลย
เอาโบบลงเนาะ
เย้
เฮ็ดชุดใหม่เนาะเอาไปโน่เชื่อ
แกนปองบิขึ้นก็
เออเราแซ่บหลายได้อ
ตุ้ยมันดูหัน ไง
ปรุงเครื่องบัดเดียวเนาะ ก็ไปค้างขึ้นโลด เอา ปรุงเครื่องเรียบร้อยเอามาค้างขึ้นทุกคนนะ ถ้ามันสุกแบบนี้นะ เออดิโต สีสันมันนะ แกงเฮ็ดเซอร์แลนด์ใช้มักบวบครบสุดมื้อนี้ เนาะ เดี๋ยวทางสุกค้างขึ้นหันโต๊ะ
นี่แกงเล่นเซอร์ฮิตแล้วก็มาโบบเนี่ย อ่าทุกคน
แกงชีหึงก็ได้เฮ็ดนี่นะ
เมมเบอร์บ่
ลิ้นโลได้ โยแกงเชื่อคนเดียว เป็นบ่ได้เฮ็ด คือพักให้ปรุงเลยเนาะ เล่นเลย มีอีกแล้ว เอาได้เลย
แกงเล่นเซอร์โบบพดเลยทุกคนเลยเชื่อกันได้แน่ตัวหนึง
ใส่ครบชุดเลยเนาะ
ชิมแล้วบ่เฮ้ย
จะจางจะเข้มสิ
อืมหอม แต่ละจาง
ไก่ย่างซุกละพอละ
โอ้มันตายก็ตายเมื่อดูนี่นะกองนี่นะ
อือหือ ถ้าเป็นอย่างนี้เฮ้ย
พอ ป้าเทียงกับเทียงหน้าน้อย สี่ห้าคนเต็มละเทียงกับทุกคนนะ ปงขึ้นไปตักไปเทิงพุ่นนะ โอ้เดี๋ยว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  อืม ตักอันนี้ต่อมานี่ ตักแกงต่อทุกคน ยกเอาปะ
ว่าคันหูนะ
อือหือ
ก้นพระกระเปิ้นนะ
อืมจะได้ตกลงไปละ จะถ้วยใหญ่นึงพอดีเลยเด้อ
ตำมาหุงกันแล้วล่ะนี่แกงแล่น เอามาทุกคน
เพิ่มน้ำมัน
กินข้าวเทงมานี่
พอได้ไปสด
แซ่บมาเลย ตก
อยากออกพี่ปุ๊
อย่าออกลูกอย่าออกอย่าออก มากินข้าวมากินข้าว มามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าว
เออข้าว
มามาลูกมา ลูกวันนี้มีข้าวหิวแล้ว
มันเข้าชิ้นงานน้อย
ปัดกับห่อมาข้าวกะ
มองตรงนี้
ห่อมันง่ายเลย โอ้ไปตำมาหุ่ง
ไม่เพื่อ
อืมบ่งสามขั้นเพื่อหวาง
จับมือทำกิน หาโมงมานี่หาโมงมา
หลับหัวว่ะ
ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลยก็ที่ได้หาพักผ่อนนะ ถือว่า ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงสามโมงนี่แหละ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบใจพี่ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโลหน้าพอได้ไหม